สำบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มีแต่คู่ทุกคนเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำแม่มดแดง แล้วก็จิ้มดอกกระเจียวพี่น้อง ไข่ทอด แล้วก็หมูทอด แล้วก็แกงไอ้อ่อมขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอนพุ้นน่ะน้องน้ำ มาเด้อ มาเด้อ
เป็นไง
เอามาเด้อพี่น้องเด้อ พี่เทนครับ
ก็ช้อนอยู่ในจานน่ะ ถ้วย
นี่ไง
มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ว่าละลายเด้อ หิวข้าวเด้อเฮานี่ ลูกหลานกันหลาย น้องน้ำสวัสดีค่ะ เพิ่นน่ะ
จ้ะ สวัสดียัง สวัสดีก่อนพี่ พี่เทนน่ะ เปิดแล้ว
เปิดแล้วครับ
สบายดีพี่น้องเด้อ ทุกคนเด้อ มากินข้าวนำกัน
เออ
กินกับหยังล่ะ
กินกับหยังแน่
กระเจียวครับผม
กินกับไข่เจียว
เออ
ใส่แม่มดแดง
เอ้า
ใส่ไข่ลูก
ใส่ไข่
ไข่มดแดง
ดอกหยัง
กะทอดหมู ดอกกระเจียว
โอ้ เก่งเว้ย มึงจะดอกกระเจียวอีก พี่แก้มอ่ะ
แกงอะไร
แกงพูดไม่เป็น
แกงอะไร
น้องน้ำนะจ๊ะ
แกงมดแดง
พูดไม่เป็น
นั่งดีๆค่ะ น้องน้ำอ่ะ นั่งดีๆค่ะ คนสวย
สบายดีพี่น้อง
เออ
แกงขี้เหล็ก
พูดเป็นเหมือนกัน
อ่อมขี้เหล็กพี่น้องเอ้ยครับ อ่อมแบบลาวๆเด้
แกงอะไร
นี่ของใคร
แกงอะไรไข่ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเด้อ
บายเด้อบางโอนเด้อ
กินข้าวฮ้อน
แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า
ลูกครัวไปเลยนะ
นี่ นี่ อ่ะ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวแลงเด้อ
ได้ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวปีแรกของปี เอ้ย รอบแรกของปีพี่น้องเอ้ย
สวัสดีแม่บอลพวนครุกนี่บ่เด้อ บายบัด
เมื่อน่ะต้มไปละไหม้หม้อผู้ลืม
ได้ฉัน
บ่ได้ซันไปหาใหม่
โอ้ ค่อยๆ
แกงขี้เหล็กกินเป็นไหม เอาลองดู เอาลองดู
ไปลูก
แกงขี้เหล็กกินเป็นไหม ถ้าไม่กินเป็นก็กินแต่ไข่ก็พอ
ชิมดูก่อน ชิมดูนิดหนึ่งก่อน
อ้าว จะมาหยึกหยากหยึกหยากอยู่
น้ำขา นั่งดีค่ะ
แซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย
หมูทอดพี่เทนกินไป
กินไป
หมูทอดกับไข่ทอด
ไม่กินไม่เป็นเลยเกิน
ทุบทุบข้าวเยอะ
พี่แกมมันขมนิดหนึ่ง มันขมนะ กินไหม ลองดูก่อน มันก็ไม่ได้ขมขนาดหรอก
เปรี้ยวอ่ะ
ทอด
โอ้โอ้
น้องน้ำเยอะแท้คะ
มาได้เลย
เดี๋ยวเขาจะกินนะ
แค่น้อยกับไม่ใหญ่
ฮะ
น้อยกับไม่ใหญ่
ลองไป
เป็นโซ่ของมัน เออ นี่ เออ
ดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ปีหนึ่งกินครั้งหนึ่ง
โอ้โห
เห็นเล่นไป
หอมดีว่ะ อืม ดอกเจียวก็หอม
น้องน้ำเตรียมตักจะกลับอ่ะ
ง่าย
เอาไหม
ยังไม่ได้กินข้าวสักคำอ่ะ
เจ็ดคน
อ่ะ
นั่งกันดีค่ะ
มันเจ็ดคน
ขอบคุณครับ
กินข้าวเจ็ดคน
เนาะ
ไม่ใช่ตอนน้ำมันด้วย
อ๋อ
เจ็บจริงบอก
ใช่ เจ็ดคน
อืม
หวานหวาน อ้าวเก่งเก่งเก่ง
กินไปลูก
กินเลยกินไป
เดี๋ยวมืดแล้ว
ได้แล้วครับ เก่งจังเลย อ่ะ ดอกเจียวกินเป็นไหมครับ
มันแกหนูกิน
อืมเก่งเก่งเก่ง
แต่หนูกัดนิดนึง
ลองกินถึงแกงขี้เหล็กอ่ะ
อ๋อ มันหอมเนาะกินไป อืมหอมขึ้นไป
เอาแต่อันนี้มันก็ตอบ
ได้กินได้หมดเลยกินได้ทั้งหมดเลย
น่าแกงขี้เหล็กอร่อย
กินไปลูกนะ จะมาแกงขี้เหล็กไหม
แต่หมูอ่ะ
ไอ้หนู
จ้า ให้มาลุยแกงขี้เหล็กสิ
นั่นนะทำไมมันเหนียวล่ะแกงขี้เหล็ก
อืม
จ้า
ทำไมแกงขี้เหล็กมันเหนียว
เขาไม่ได้ใส่กะทิลูก นกมากินว่ะโอน เออ นั่นแหละแบ่งไว้ให้โอนอ่ะ
แกงขี้เหล็ก
มันขมเท่าไหร่หรอ
เอาตำมดแดงไหม
ไม่ได้ขมที่ไหนโถ
อืมขมนิดเดียว
ก็ตั้งต้มมันส่งนะ
ว่าแต่ขมแรงเลยนะเรากินได้ได้อยู่ ครับ
กินไป
โอเคขึ้นได้ขึ้นได้ เอาได้ค่ะโอเคค่อยๆกินผักกันด้วยอร่อย ผักอร่อยเกินหอมมันหอม
ใส่
อืม
เหนียวมากเลย
ครับ
เอาน้ำดีกว่า
อืมน้ำมา
เออครบ
โอเค น้ำกินผักด้วยโอเค กินหมดเลยลูก
กินดอกกระเจียว
อืมหอม นี่อ่อนๆนี่เห็นนี่มันอ่อนๆนี่ดอก
ไหน
แกมกินแต่น้ำมันจะได้กินข้าวไหมเนี่ย
กินก่อน
ได้ได้อันนี้ก็อ่อนกันกัดกินเลย มันหอมลูกหอม ไปพอกินถ้ากินไม่กิน
อะไรเนี่ย อะไรกินอะไร
หอมเลยกิน
เดี๋ยวไปเชียว
จ้ะ
จานมาตักเอาข้าวอ่ะโอน
กินเลยกินเลยกินเลย
คนกลัวกล้องอะไร
ห้ามออกจากบ้าน2-3 ทุ่ม
บอกไอ้โอนด้วย กลับเลยค่ะ
เอาค่อยลงค่อย
ชอบประมาณนี้
ต้องไปแล้ว
อ๋อ นี่คลุกก่อนคลุกด้วย
ไม่จำเป็นจริงก็ไม่ให้ออกจากบ้าน
เอาข้าว
กินหมดกันเลย กินหมดแล้วก็เอาข้าว โอเคโอเค ใส่ไข่ด้วยใส่ไข่ไหมไข่ทอดยัง
น้ำ
ไม่อยากกินแล้ว
กินอะไร
เราก็กิน
โอ้เห็นไหม
เอาเอา น้องน้ำใส่ข้าวยัง
จะกินก็สามจานเลย
อร่อยไหมใส่กับไข่มดแดงอ่ะ
อร่อยนะ
ไข่เจียวน่ะ
อืม
แล้ววันหลังจะทอดให้กินอีก ไข่ก็ขึ้นแล้วเรียกฟอง5 บาทแล้ว
ไข่นะ
เออไอ้ลงแล้วจากเดียว
โอ้เก่งจริงครับโอ้ดีจริงจริง
ประนาบานตีสี่ งานก็ไม่ได้ทำ
จะไม่อร่อยเลย ไม่ลองกิน
ไข่เราเลยเว้ย
กินข้าวกับไข่เจียว
ไก่ไหนขายเอาในโลด
แล้วไปลองคืนไปไม่อร่อยเลย
เอาไก่บ้านแล้วแบบนี้
เมื่อไรไข่ไก่เราเต็มรังปุ๊บ
อืม
เต็มหอกปุ๊บ ไข่ใหม่ก็มีไข่เก่าก็มีเต็มปุ๊บเลย
นี่เรากินมาแกงเหลือง
ฮะ
แกงเหลือง
เดี๋ยว
ขมที่ไหนโต
ขนาดกินจนว่าเออกินว่าไม่ขม
มันขมแล้วสองน้ำเนาะ
มันไม่ขมหรอก
นะขมนิดหน่อย
แต่เขาไม่ได้ใส่กะทิ
รู้ว่าแต่ผมไม่เห็น
มันจะแกงง่ายๆเลยเว้ยต้องโทรไปถามนะว่าใส่อะไรบ้าง ทำไม่เป็น
ใครทำไม่เป็น
ผ้าเนี่ย
จะกินได้
โอ้ไข่เจียวขายดีเถอะวะเฮ้ย
เล่นเหนื่อยแล้วหิวกินไป
ไปหาเล่นมุดไปทั่วบ้าน
อาบน้ำเสร็จแล้วพากันเล่นจนเหงื่อแตก
สกปรกนี่มันขุด
ไม่ได้
บ้านหลังบ้าน
ได้นอนก็ได้
มุดขนาดเนาะ
นอน
ข้าวนะ
พอแล้วมันไม่หมดไม่เดียวเองไม่ใช่จะเพิ่งใส่ไข่เยอะ
โอ้โอ้
มันก็แย่งกัน
มาพ่อกินไม่เป็นบอกแกงขี้เหล็ก
เป็น
อ๋อ
พ่อมันกับลาวเหมือนกันนั่นแหละเลยจะกินไม่เป็น อยู่นู่นแต่ลาว กินแต่กับพวกลาว
ดูแล้วก็กินข้าวเหนียว
เดี๋ยวนี้ไม่มีข้าวเหนียวกินแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่บ้านนี้เขาไม่ค่อยกินปลาร้า
ไม่กินนะ
กินแต่เขากินน้อย พ่อ ไม่อร่อย
จืด จืดปลาร้าเหรอ
ทำเหมือนยายม่วงเห็นบอกค่ะ
มันหนักปลาร้ามันเคยอร่อย
นั่นแหละ ไม่ค่อยใส่ปลาร้าเยอะ มันไม่อร่อย
เขาไม่กินหรอกปลาร้า กินนัว
แล้ว
ครับ เนื้อตัวเอง
โอ้ น้ำไปกินครับ โอ้ มันแดงแซ่บ อะไร
ฮะ จะเอาแกงขี้เหล็กเหรอ มา
มารถ
ถ้าจะกินก็แบ่งไปเอา กลัวพวกเองกินไม่เป็นนะ
มีผักชีเหลือไหมพี่
ผักชีอะไร
ผักชีลาว ไอ้ไม่ใช่ผักชีนี่นะ
มีหรือเปล่าในตู้เย็นอ่ะ ดู
เอาไปใส่ไอ้นี่หน่อย น้ำจิ้มนิดนึง
มีแต่น้ำชีเอาไหม เอาไหม
ไม่เอาค่ะ
มีบ้างค่ะ ยกมาซื้อ
ข้างล่าง
ข้างล่างดู
อันนี้เหรอ แน่นอน
ที่มัดไว้ ยกพริกออกมาสิ
พริกทับอยู่มั้ง
ทำอะไรวะ
ทำน้ำจิ้ม
มาเยปิข้าไก่เย็นแท้
อยากจะมา
อ๋อ เขาขนของมาให้เอง
ต้นใหญ่เลยนี่นะ
ไม่ อันนี้ต้น ไอ้ต้นขึ้นฉ่าย
ที่มันเป็นมัดไว้นะ ต้นหอมผักชีอยู่ตรงนั้นแหละ
โอเค เห็นแล้ว
รู้จักต้นหอมผักชีบ่รถ
อันนี้เอาเข้า
ฮะ
โอเค โอเค
ฮะ
เอาอีกนะ
ไม่รอจานมาก่อน
อ้าว นี่อะไรทีนี้
หมูทอด
หมู
ไข่มาแล้ว
นี่ไข่นี่
ไข่กระป๋อง
น่าจะแม่ น่ากินหน่อย คุณค่ะ
กินหมูทอดดีกว่า
พี่แก้มจะไปใกล้โทรศัพท์แม่พี่แก้ม
จามแล้วปิดปากนะ
ฮะ
เอาจามแล้วปิดปาก
นับไปยิง นับไปยิงอยู่ตรงนั้น
ทั้งวัน
มานั่งกินดีๆ ค่ะ
เอาไอ้เด้งค่ะ เด้งหมดเจียวอย่างมาเจียวทรงเดียว
แต่ฮะ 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 ฮะ ฮะ
โอ้ย พี่น้องก็แซ่บแฮง
สบายนะ
น้องน้ำมานั่งกินดีเลยนะ
เบิดทุกอย่างพี่น้องจ๋า
เหนื่อยยิ่งกว่าไปเลี้ยง
อันดับแรกคือว่าไข่เจียวใส่ไข่มดแดงเฮา อันดับที่สองมาคือว่าต้มมันดอกกระเจียวพี่น้องก็แซ่บเบิดทุกอย่าง ขออำลาพระจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อ ว่าคือใดกดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ร่ำรวย เมื่อพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี พี่เทนไปแล้ว
ตักน้ำให้ย่ากินหน่อย